สองเดือน
สองเดือนแล้ว
สองเดือนเต็ม
ข้าวโพดข้าวเหนียวสีม่วง
นี่วันที่สิบหกอ่ะ
ปลูกง่ายราคาดี เป็นพืชทนแล้ง
ตัดเลยตัดตัด
สีม่วงของข้าวโพด
ต่อต่อเลย
เรียกว่าแอนโทไซยานินมีคุณสมบัติคือ
เห็นฝักอย่างเดียวเลยเนี่ย
ต่อต้านอนุมูลอิสระ ข้าวโพดที่มีวิตามินสารอาหารที่มีประโยชน์
ให้เต็มเลยเนาะอาจารย์
ช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ ไขมันในเลือดสูง และก็ชะลอความแก่ การผลิตการปลูกข้าวโพดแนะนำปลูกในช่วงหน้าแล้งหลังการเก็บเกี่ยวข้าว เพราะว่าช่วงนี้ราคาข้าวโพดจะอยู่ที่
แหละ นี่แหละแหละ
ประมาณสิบสองบาทถ้าเป็นราคาส่งแม่ค้า
ขาวนี่ มากินสดแต่มากินดิบแซ่บ ลงไปว่าต่อต้าน อนุมูลอิสระ โรคมะเร็ง โรคหัวเข่าเฉียหลังคอคือเขา บงบงเจาะยอดบน
ขั้นตอนของการปลูกข้าวโพดนะคะอันดับแรกเลยไถเตรียม
บ่ได้บ่ได้ฉีดยาเลยนะ
แม่ฉีดแล้วพุ่มกินแบบนี้
ดินไว้ก่อน แล้วก็ตากหน้าดินไว้สักอาทิตย์หนึ่ง ขุดหลุมปลูก เว้นระยะห่าง ยี่สิบ เซนติเมตร ปลูกหลุมละ สอง เม็ด การให้น้ำในอาทิตย์แรกควรเป็นวันเว้นวันนะคะ หลังจากนั้นก็อาจจะยืดระยะไปประมาณ สาม วันให้ครั้งหนึ่ง แล้วแต่อุณหภูมิด้วยนะคะ หลังปลูกได้ สาม สัปดาห์นะคะ เราก็จะดูแลเกี่ยวกับการให้ปุ๋ย แล้วก็กำจัดศัตรูพืช การกำจัดศัตรูพืชนะคะ ช่วงนี้สามารถที่จะใช้สารเคมีได้ ตรงนี้ต้องดูระยะเวลาในการตกค้างของสารเคมีชนิดนั้นๆด้วย หลังจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยทางดินให้กับพืช การใส่ปุ๋ยในครั้งนี้ก็แนะนำเป็นปุ๋ยครบสูตร แล้วก็เพิ่มตัวหน้าเพิ่มนิดนึง จากนั้นจะเป็นการบำรุงอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ข้าวโพดจะมีอายุครบ หก สัปดาห์นะคะ เป็นการบำรุงก่อนการเริ่มติดฝัก ช่วงนี้แนะนำเป็นการฉีดพ่นสารอาหารผ่านทางใบได้นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมออีกครั้งหนึ่ง ดอกของข้าวโพดจะเริ่มแทงออกมาในช่วงอายุประมาณ สี่สิบห้า วันนะคะ ส่วนของตัวใหม่ข้าวโพดหรือว่าฝักข้าวโพดจะเริ่มแทงออกมาช่วงอายุ ห้าสิบ วัน แต่ว่าจะแทงออกมาในข้อที่ สี่ ถึงข้อที่ ห้า แล้วแต่ความสมบูรณ์ ถ้าเกิดว่าต้นไหนแทงขึ้นมา สอง ข้อ ตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าจะไว้ข้อไหน เพราะว่าถ้าเกิดไว้ สอง ข้อค่ะ ตัวข้าวโพด มันจะไม่สมบูรณ์ ช่วงนี้ความสมบูรณ์ของข้าวโพดจะขึ้นอยู่กับน้ำอาหารสภาพอากาศแล้วก็การติดฝักนะคะ น้ำช่วงนี้เราให้อยู่ สามสี่ วันให้น้ำหนึ่งครั้งนะคะ ความสมบูรณ์ของฝักข้าวโพดขึ้นอยู่กับการติดฝักแล้วก็การผสมเกสรด้วย เราสามารถช่วยให้การติดฝักดีขึ้นโดยการหักเอาช่อดอกนะคะ มาเคาะกับตัวไหมข้าวโพด ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยให้การติด
ทำให้ข้าวโพดติดฝักดีขึ้น
ได้ง่ายขึ้นค่ะ หลังจากนั้นอีก ยี่สิบ วันข้าวโพดจะเป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว ศัตรูของข้าวโพดช่วงนี้ที่สำคัญเลยก็คือหนูค่ะ
ฝักอย่างเดียวเลยนะ
อายุการเก็บเกี่ยวของข้าวโพดขึ้นอยู่กับ
ใกล้จะเต็มแล้วตัวอาจารย์
อากาศในในรอบที่เราปลูกนั้น ถ้ามีอากาศหนาวระยะเวลาก็จะเลื่อนไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
โอ้สวย
เก็บข้าวโพดขายฝักสดไม่แนะนำให้ค้างคืน
สีมันทันเก็บเลยเนาะ
เริ่มแก
หลังจากที่เก็บมาแล้ว
ลงอยู่มัน
ขายไม่หมดแนะนำเป็นต้ม
เยี่ยมแหละนี่แหละแหละ
แหล่แท้แหล่แท้ต่อต้าน
สำหรับปัญหาในการปลูกข้าวโพด
อนุมูลอิสระ โรคมะเร็ง
ในรอบนี้ที่พบมากที่สุดคือ
โรคหัวเข่าเสื่อม
กันโรคต่างๆเนาะ
ปัญหา
โดยเฉพาะโรคมะเร็ง
หนูในช่วงการเก็บเกี่ยวก่อนการผลิต
ต้นนี้ก็กินได้นะ เอาไปซ้อนๆก็ต้ม
ซึ่ง ในส่วนนี้เราสูญเสียข้าวโพดไปประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
น้ำมันน่ะ มันไม่สารพิษดอกไม่ได้หย่อนหลังคอคือเขามึงบ่งเจาะยอดไปแล้วบ่
ของ ข้าวโพดที่ผลิตได้ทั้งหมด
บ่ค่อยได้บ่ได้ฉีดยาเลยล่ะ
เออมันก็ได้ฉีดแล้วบ่งกินแล้วนะ
แทบ แทบจะเป็นข้าวโพดอินทรีย์เลยล่ะเนี่ยปลอดสารพิษ
สำหรับราคาข้าวโพดที่ขายได้ ราคาฝักสดอยู่ที่ฝักละ สิบห้า บาท แต่ถ้าเกิดว่าขายส่งให้แม่ค้าไปขายก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสอง บาทค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาชมนะคะ